คำเตือน ข้อมูลที่คุณได้ดูจากคลิปนี้เป็นข้อมูลทดลอง ความสามารถต่างๆ ต้องรอวิกิอัปเดต หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด วางถุงกาวในมือซะ แล้วไปทดลองกันเองนะครับ YADAGamecenter บริการเกมมือถือทุกเกม ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยังไงก็ต้อง YADAGamecenter Crystal Shop บริการเติม Robux ราคาถูก rate ดี ไม่แพง บริการสินค้า map ต่างๆ มากมาย ต้อง Crystal Shop เท่านั้น StarBux คิดถึงร้านฟาร์ม map Roblox และบริการเติมพาสคิดถึง StarBux ตัวละครอัปเดต ยี่สิบ มีตัวอะไรน่าหาบ้าง เอาละครับ วันนี้เรามาพูดถึงตัวละครในอัปเดตที่ ยี่สิบ กันนะครับ มันมีตัวอะไรบ้างและความสามารถเป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะรวบรวมทั้งหมดในตัวอัปเดต ยี่สิบ นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ทั้งหมดเลยละกันนะครับ ใครที่อยากรู้ตัวไหนเก่งไม่เก่งน่าหาไม่น่าหาตัวไหนเหมาะกับ buff อะไรบ้างนะครับ ควรทำนิ้วอะไรบ้างนะครับ และก็มันเหมาะกับการเล่นในโหมดไหนบ้าง คลิปนี้จะให้คำตอบคุณทั้งหมดกับตัวละครเหล่านี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเกมเนี่ยเราย้ายมาดูที่ตัววิกินะครับ หลายๆอย่างเนี่ยมันยังมีการยังไม่ได้บอกข้อมูลนะ ผมก็เลยพยายามเอาข้อมูลต่างๆนานาที่เราทดลองมาเนี่ยนะครับ ก็จะได้ไปบอกกับทุกคนทั้งหมดเลยนั่นเองครับว่าเป็นยังไงเนาะ อย่างพวกนี้ก็อยู่ดีๆก็เป็นธาตุไฟ true damage เฉยเลยนะครับ ลูเคียก็เป็น heal วาง heal ได้ด้วยนะครับ อะไรอย่างนี้ก็ยังมั่วอยู่นะครับ เอาเป็นว่าตัววิกิตอนนี้จะมองได้ว่าเขายังทำไม่เสร็จก็เป็นไปได้นั่นเองครับ ซึ่งหมายความว่าคลิปในวันนี้ที่เราทำเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่เหมือนเดิมครับเราจะพยายามมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้ครับว่าเป็นยังไงอะเนาะ มาเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันกับลุง A กันก่อนละกันนะครับ หรือว่า Demi-Human เนาะตัวนี้หรือว่าลุงซาโต้นั่นแหละที่ทุกคนเรียกกันนะครับ ตัวนี้เลยเก่งไหมจริง ๆ แล้วเป็นตัวละครที่เก่งนะครับ แล้วมือใหม่เนี่ยก็ยังไม่แนะนำให้หา แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เล่นไปไกลๆแล้วต้องการเป็นตัวละครทุกตัวตรงนี้ควรมีทุกตัวเลยนั่นเองครับลุง A ใช้ในโหมดอะไรได้บ้างครับ การเล่น story เล่นอะไรเงี้ยเล่นได้ง่ายอยู่ครับ แต่แค่ว่าตัวมันเองจะตีค่อนข้างช้า ก็อาจจะหงุดหงิดในการเล่นเกมหน่อยครับ หลักๆ แล้วตัวนี้จะเก่งในอีเวนต์ครับ หรือว่าเก่งในธาตุไฟ เก่งใน Weekly Tournament นั่นเองนะครับ หรือก็คือเอาไปเล่นในหอคอยได้ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวละครแบบนี้เล่นกับโหมดเหล่านี้ได้เช่นกันครับ และ buff ที่ควรหาควรจะเป็น buff ที่เกี่ยวกับเรื่อง speed นะครับทำให้ตัวละครนั้นตีไวมากขึ้นครับ ดี วาย เล่นได้ unique เล่นได้นะครับ แต่เหมือนเดิมครับ stat ต่างๆนานาต้องเป็น เอส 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 ทั้งหมดตัวละครถึงจะเก่งนั่นเองครับ ผมจึงให้ตัวละครตัวนี้นะครับอยู่ใน tier ของ B นั่นเองครับ ไม่ได้เก่งมากแล้วก็ไม่ได้กากมากนั่นเองครับ เป็นตัวละครกลางๆที่สามารถนะครับเอาไปเล่นได้ทุกโหมดนั่นเอง แต่ว่าถ้าจะเล่นมีตัวอื่นที่เล่นได้ดีกว่า ยิ่งถ้าคุณเล่น Infinity Mode หรือ Story Mode นะครับ อย่างที่บอกมันมีตัวอื่นที่ดีกว่าและเล่นได้ง่ายกว่าและเล่นที่สะดวกกว่านั่นเองครับ จึงทำให้ลุง A นั้นอยู่ที่ tier B นั่นเองครับ ต่อมานะครับตัวละครอย่างแจ็คพอตหรือว่าตัวฮาคารินั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยในวิกินะครับมีการบอกว่าอ่ะผมจะให้ดูแล้วกันนะครับ นี่เลยอ่านี่เลยนะครับ ในตัววิกิเองเนี่ยมีการบอกข้อมูลของเจ้าตัวฮาคาริอยู่อ้าวหาย ลบไปแล้ว <laughs> เออดีว่ะอ่ะดูอีกทีนึงตรงนี้น่าจะมีหรือเปล่าเอาตัวนี้ได้ไหมมีบอกนะอ่าตรงนี้มีบอกอยู่นะครับโดยตัวนี้เนี่ยเขามีการบอกจากข้างในอยู่ครับว่ามันจะมีโอกาสนะครับเอ่อเพิ่ม cri rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับทุกตัวนะครับและรวมถึงนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเออหาก่อนหาไปเจอ มันอยู่ไหนวะมันบอกว่ามันจะ buff ให้กับตัว True Damage ตัวนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้หมดเลยนะครับก็คือทั้งหมดสามธาตุแหละแต่เหมือนอันนี้ล่าสุด เออไอเราก็ไม่ได้มาอ่านก่อนนะเอาง่ายๆคือก่อนหน้านี้เขาจะบอกอยู่ครับว่าตัวเนี้ยมันจะ buff ให้กับตัวกายภาพตัวเวทแล้วก็ตัว True Damage แต่ล่าสุดเหมือนจะไม่มีนะอันนี้ผมอ่านข้ามๆแล้วกันนะแต่ว่ามันไม่มีเออก่อนหน้านี้หรือว่าใน live stream เนี่ยเราอ่านไปแล้วเขาบอกว่ามีเออสุดท้ายแล้วก็ไม่รู้นะครับสุดท้ายแล้วคือเราก็ยังไม่รู้ว่าเอ้ยมัน buff ตัว True Damage ได้ไหมนะครับอันนี้ก็ยังเป็นข้อมูลที่ยังไม่แน่ชัดละกันแต่จากที่ทดลองมามันยัง buff ไม่ได้นั่นเองครับเนาะตามนั้นนั่นเองก็คือ buff critical นะครับหรือว่า buff อัตรา critical การเกิด critical เนี่ยให้กับตัวเวทแล้วก็ตัวกายภาพนั่นเองเนาะซึ่งตัวเนี้ยสำหรับผมเนี่ยมันถือเป็นตัวละคร tier S เลยนะครับในการเล่นโหมดต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็น Infinity นะครับเอ่อการลงหอคอยนะครับการเล่นอีเวนต์ต่างๆนานาเป็นตัวละคร buff ที่คุณสามารถพกไปได้คล้ายๆกับตัวละครพวกเอ่อพวกเนี่ยเจ้าพวกเออร์วินนะครับหรือว่าเจ้าพวกลีฟาเวนดี้อะไรเงี้ยพกไปได้เหมือนกันเลยก็คือเพิ่มอัตรา critical ให้ตัวเวทแล้วก็ตัวกายภาพส่วนตัว True Damage ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจครับว่าตัวเกมไม่รู้ว่า bug หรือเปล่าหรือว่ามันจะ buff ได้ไหมหรือว่า buff ไม่ได้อันนี้ขอละไว้ก่อนละกันซึ่งถ้า buff ได้มันจะเป็นตัวละครที่โคตรเทพโคตรโหดโคตรอันตรายแล้วก็ยังคงอยู่ในเกมตลอดไปแต่ถามว่ามัน buff True Damage ไม่ได้มันยังคงเป็นตัวเทพอยู่ไหมมันก็ยังคงเป็นตัวเทพอยู่นะครับสำหรับเจ้าตัวฮาคาริเนี่ยก็ buff ตัวกายภาพแล้วก็ตัวเวทได้เหมือนเดิมก็คือเป็นตัวละคร must have ที่ควรจะมีใน ไอ ดี นั่นเองนะครับเพราะว่าจะรีด damage กับตัวละครทุกๆตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นซึ่งถ้าตัวละครตัวนั้นมี cri อยู่แล้วใส่ตัวนี้เข้าไปมันจะกลายเป็นติด cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับหรือว่าง่ายๆครับทุกตัวละครเนี่ยจะมี base cri นะครับหรือว่าอัตราการ critical เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับหรือง่ายก็คือจะมีตัวละครอย่างเอ่อรีไวตัวเดียวที่ใช้ไม่ได้แล้วใช้ไม่เก่งแล้วตัวนั้นจะคูณสองนั่นเองครับก็สรุปก็คือทุกตัวละครนั้นจะสามารถติด critical ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปได้ก็คือโคตรโหดโคตรโกงโคตรอันตรายเลยนั่นเองครับผมจึงให้เป็นตัวละคร tier S ที่ควรจะหาแต่มันไม่ใช่ damage ที่ดีที่สุดนะมันเป็นเพียงแค่ตัว support แต่ตัว support ผมใช้เป็นตัว S ครับเพราะว่าคุณใช้แล้วคุณหาแล้วมันใช้ได้ยาวนั่นเองครับต่อมานะครับอีกหนึ่งตัวละครนะครับก็คือตัวละครอย่างซอมบี้ซอมบอยนั่นเองครับผมให้เป็นตัวละครระดับ tier B เหมือนกันครับมันไม่ได้เป็นตัวละครที่เก่งมากแต่หลักๆแล้วมันเป็นตัวละครสาย sup ตัว summon นั่นเองครับสามารถเพิ่ม damage ได้และก็เพิ่มระยะการโจมตีของตัวละครที่เป็นตัว summon ได้นั่นเองครับตัวละคร summon เนี่ยมันจะแบ่งเป็นตัวละครที่ spawn นะครับแล้วก็ตัวที่เกิดจากตัวข้างๆนั่นเองจริงๆมันก็ spawn ทั้งสองแบบแต่ผมจะเรียกว่าเป็น spawn แล้วก็ตัว tower นั่นเองแล้วกันนะครับโดยตัว spawn เนี่ยจะเกิดจากตัวละครที่เออจะเรียกว่า spawn หรือ spawn ก็ได้อะเอาแล้วแต่เดี๋ยวจะบอกว่าผมอังกฤษไม่เกรดสี่พูดผิดนู่นนี่เอาเป็นว่าเข้าใจเหมือนกันแล้วกันเนาะตัวละครที่เกิดจากหน้าบ้านเนี่ยหรือว่า เอ่อเกิดมาแล้วมันเดินตามสายนั่นเองนะตัวละครเหล่านี้มันก็จะได้เพิ่ม damage ในการชนด้วยนะครับต่างๆนานาเนาะก็ถือว่าเก่งมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเห็บหมานะครับของไอซ์นะครับท่านไอซ์ของน้องๆนั่นเองนะครับหรือรวมแต่ตัวละครอื่นๆด้วย หรือว่ารวมถึงโดรนของเมทัล Knight นะครับหรือว่าหมาป่าของสตาร์กนะครับหรือตัวอื่นที่ออกมาช่วยโจมตีของอาริเซียอะไรอย่างนี้นะครับก็คือเก่งมากยิ่งขึ้น แต่ประเด็นก็คือมันเป็นตัวละครที่แค่ช่วย buff ตัว summon เท่านั้นเองครับหมายความว่าจุดที่เล่นนะครับมันเอาไปกับคนอื่นไม่ค่อยได้นั่นเองถ้าคนอื่นไม่ได้เล่น summon ก็คือไม่ได้เลยแต่หลักๆ แล้วตัวมันเองนั้นวางได้ สี่ ตัวครับเล่นกับคนอื่นก็วางได้ แปด ตัว buff สูงสุดเหมือนจะได้แค่ แปด ตัวนั่นเองนะครับตามนั้นคุณสามารถเล่นทีม summon ได้ครับถ้าเล่นกับคนอื่นนะหมายความว่าถ้าคุณจะเล่นได้ประสิทธิภาพสูงสุดต้องเล่นเป็นปาร์ตี้และปาร์ตี้นั้นต้องมีตัว summon เพื่อที่จะโชว์ประสิทธิภาพได้ดีที่สุดได้ด้วยเช่นกันนั่นเองครับซึ่งตัวละครตัวนี้เหมือนเดิมครับ buff ไม่จำเป็นต้องมีอะไรเลยครับคือเป็นตัวละครที่เล่นง่ายๆเลยทำปลด limit break ไว้แค่นั้นพอจบวางแค่ขั้นแรกพอวางครบสี่ตัวก็สามารถ buff ตัว summon ได้แล้วแค่นั้นเองนะครับจบไม่มีอะไรมากตัวนี้เล่นง่ายมากนั่นเองครับต่อมาครับอีลิเซียนะครับผมให้เป็นตัวละคร top S เลยนะครับหรือว่าเป็นตัวละครที่ดีที่สุดในอัปเดตนี้นั่นเองครับเป็นตัวเอ้ยจะเรียกว่าดีที่สุดไหมอ่ะก็ดีที่สุดก็ได้ แต่ว่าเป็นตัวละครที่ดีสำหรับมือใหม่นั่นเองนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละคร summon และเล่นได้ง่ายครับสำหรับคนที่ชอบ เอ เอฟ เค หรือว่าคนที่ไม่มีเวลาว่างเล่นเนี่ยวางตัวนี้ตัวเดียวมันจบได้เลยครับ buff ที่เหมาะกับตัวละครมันเนี่ยก็ต้องเป็น buff ที่มีความเร็วในการโจมตีนะครับเพื่อที่จะได้เรียก summon นะครับหลังบ้านออกมาด้วยมันจะเรียก summon สูงสุดแค่สามตัวนะครับถ้าวางสองตัวก็จะเรียกหกตัวนั่นเอง buff ที่เหมาะกับมันก็จะเป็นหนึ่งครับ unique เลย ดี วาย เลยนะครับก็ speed ระยะนะครับหรือแม้แต่เจ้าตัว True Damage นะครับ Celestial ก็สามารถเล่นได้เช่นกันครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเดี๋ยววันนี้ผมขอนำเสนอครับ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น ยู จี Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตาม หรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟ หรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย ยู จี Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบ บาท ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ เจ อี เจ อี เจ อี เพื่อรับส่วนลดอีก ยี่สิบ บาทด้วยนะครับโอเคนะครับ ตัวนี้เล่นได้หมดเลยอย่างที่บอกเป็นตัวละครมือใหม่ครับ ไม่ต้องมี buff อะไรก็เล่นได้หมดนะครับ เล่นได้ทุกโหมดเลย Story Infinity เก็บเพชรไหลหอคอยอะไรเล่นได้หมดเลยครับ ซึ่งคลิปการทำ tier list หอคอยตัวนี้ผมใส่ไว้ให้แล้ว มันสามารถไต่ตัวเดียวยาวๆนะครับ ถ้ามี buff อย่างตัวซอมบี้หรือว่าตัว buff เวทอะไรเงี้ยให้มันด้วยมันสามารถไต่ยาวๆได้ถึงชั้น สามร้อยยี่สิบ บวกๆเลยนั่นเองแล้วกันนะครับ ก็แนะนำว่าให้หาเลยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งกว่าผึ้งไปอีกระดับหนึ่งนั่นเองแล้วกันนะครับแต่ถ้าเล่นด้วยกันก็จะอร่อยกว่าแน่นอนนะครับต่อมานะครับตัวอย่าง Shadow Sorcerer Ritual นั่นเองนะครับหรือว่าเจ้า General Leader ใช่ไหมเออเอาง่ายๆว่าเป็น Divine General แล้วกันนะครับหรือว่ามโหรากาเนาะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมแนะนำว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในอัปเดตนี้เรียกได้ว่าเป็น top สองของเกมเลยก็ว่าได้ครับ top หนึ่งเนี่ยเป็นตัวละครอย่างเบจิโต้ unique นั่นเองนะครับแต่ต้องเป็น double unique เนาะส่วนตัวนี้เนี่ยได้ unique มาคือเก่งมากๆนะครับไม่ได้ unique มาก็ไม่เป็นไรครับเล่น buff อะไรก็ได้โดยรวมแล้วตัวนี้จะเหมาะกับ unique ที่สุดในอัปเดตนี้แล้วก็แนะนำให้หาที่สุดในอัปเดตนี้แล้วก็เป็นตัวละครที่เล่นได้สบายที่สุดในอัปเดตนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็รีวิวไปดูกันได้นั่นเองครับแนะนำว่าควรจะทำ เอส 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 เหมือนกันครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง end game เล่นได้ง่ายครับในมโหรากามีทั้งหมด สาม รูปแบบในการโจมตีครับตีบอสตี Attack แล้วก็เป็นตี Defense นั่นเองครับแล้วก็การอัพ Adept เนี่ยจะมีรูปแบบในการอัพทั้งหมดครับอันแรกก็คือเอออัพไปแล้วจะตีแอร์ได้ อันที่สองอัพไปแล้วจะผลักมอนได้ แล้วก็อันที่สามอัพไปแล้วจะสามารถตีติด critical ได้นั่นเองแล้วกันนะครับ ก็แนะนำว่าให้ลองหาแล้วลองเล่นดูในอัปเดตนี้ตัวนี้แนะนำให้หาที่สุดครับ ต่อมาฮะ <coughs> ตัวนี้ ตัวใหม่นะครับสำหรับตัวมือใหม่เลยก็คือตัว Battle Pass Level ห้าสิบ นั่นเองครับ ถามว่าเก่งไหมมันเก่งแหละ แต่ว่าไม่กันสุดท้ายก็ไม่มีใครเล่นอยู่ดีนั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นตัว Battle Pass เหมาะสำหรับมือใหม่ แต่มือใหม่ก็จะไม่ได้มองตัวละครที่มันกากหรือว่าต่ำกว่านี้อยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำว่ามีไว้ใน ไอ ดี สุดท้ายแล้วบางทีตัวละครแบบนี้มันเอาไปเล่นพวกแบบทัวร์นาเมนต์ได้นะครับ บางอย่างอะเนาะมันเอาไปเล่นได้นั่นเองครับ ก็แนะนำว่าให้เก็บเอาไว้ไปถอด Star Remnant ก็ได้ ผมไม่รู้ว่าถอดได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าในอัปเดตที่แล้วมันถอดได้ อัปเดตนี้ไม่รู้ว่าตัวละคร Battle Pass มันถอด Relic ถอดเจ้าตัว Star Remnant ออกมาได้หรือเปล่านะครับ ก็คือไปถอดตัว shiny นั่นแหละนะ ตามนั้นเลยนะครับ ต่อมานะครับอีกหนึ่งตัวละครนะครับก็คือตัวละครอย่างโทจินั่นเองครับผมให้เป็นประมาณ rank A แล้วกันครับจริงๆมันไม่ได้กากนะครับถ้าเรามองเป็นตัวละคร damage ภาคพื้นเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ตีแรงมากๆนะครับหาได้จาก Portal ใน Portal นั่นเองครับก็คือลง Portal ในการลง Infinity ไปนะครับแล้วก็ไปลง Portal เพื่อที่จะได้ Portal ลับใน Portal นั่นเองครับไม่งงเนาะตามนั้น เก่งไหมเป็นตัวตี True Damage ที่ damage แรงครับก็แน่นอนต้องทำเป็นปลด Limit Break อยู่แล้วนะครับตัวละครขั้นสุดท้ายในตีฮิตเดียววงก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมากนะครับก็ถือว่ากลางๆ เป็นตัวละคร damage ภาคพื้นที่โอเคครับถ้าคุณต้องการตัวละครที่ใช้ True Damage ตีแบบว่าพวกต้านทาน Resistance กายภาพเวทมนต์อย่างเงี้ยมีตัวนี้มันจะช่วยได้ครับเพราะมันตีไม่สนต้านทานกายภาพและก็เวทมนต์นั่นเองครับก็แนะนำว่าให้มีไว้ใน ไอ ดี สุดท้ายแล้วถ้ามันเก่งหรือมันปรับขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่จะบอกว่ารู้งี้หาไว้ก่อนดีกว่านะครับก็แนะนำว่าให้มีเอาไว้สำหรับตัวละครตัวนี้นั่นเองครับต่อมานะครับตัวละครอย่างลูเคียเนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวละครระดับ tier S นะครับแต่ถามว่าเก่งที่สุดไหมไม่ครับมันอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าพูดถึงคอนเทนต์ในการเล่นทั่วๆไปเนี่ยตัวละครอย่างลูเคียเนี่ยเหมาะกับ stat เอส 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 ที่สุดครับแล้วก็ไปลงได้ทุกคอนเทนต์เลยตัวละครตัวนี้ไม่เหมาะกับ unique นั่นเองครับแต่ได้ถ้า unique มากก็ไม่จำเป็นต้องรีนั่นเองครับถ้าเราเน้นในการกด skill กดนะครับตั้งแต่อัปเกรดขั้นแรกไปแล้วเนี่ยอยากจะ slow นะครับอยากจะแช่แข็งได้ให้วาง สาม ตัวติดกันครับแล้วก็กด skill ทุกตัวให้มันพร้อมๆกันนั่นเองมันจะสามารถ slow แล้วก็แช่แข็งเป็น perfect ในวง Full เอ โอ อี ของมันที่ทำได้นั่นเองครับซึ่ง skill กดสามารถทำ damage กับตัวละครที่เป็นตัวแอร์ได้ด้วยเช่นกันนะครับและลูเคียเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้ด้วย แล้วก็ทำหลายๆอย่างได้ด้วยเช่นกันครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ครบครัน three in one แต่ว่า ไม่ได้ดีที่สุดในเกมนั่นเองนะครับถือเป็นตัวละครที่เล่นง่ายอีกหนึ่งตัวครับแล้วก็ไม่ได้เก่งแบบเป็น ดี พี เอส ที่แบบเวอร์วังอลังการเท่ากับบูหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเราจะมองความสามารถตัวละครที่แบบวางตัวเดียวไม่ต้องเอาตัว slow เข้าไปไม่ต้องเอาตัวหยุดเวลาเข้าไปตัวนี้เล่นได้แต่ถ้าคุณจะได้ unique มาหรือคุณวางแค่ตัวเดียวมันต้องรอหลอดของมันนะครับให้มันเต็ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับตามนั้นเลยคุณจะสามารถแช่แข็งมอนได้แล้วก็หยุดมอนได้ด้วยเช่นกันนะครับตามนั้นแต่ว่า slow เนี่ยมันวางขั้นแรกกด auto ก็สามารถ slow ได้แล้วแต่เหมือนเดิมครับตัวนี้มัน slow ได้ไม่ดีเท่าตัว slow ครับแล้วก็หยุดเวลาหรือว่าแช่แข็งเนี่ยได้ไม่ดีเท่าตัวหยุดเวลานั่นเองครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่จะเล่นก็ต้องคิดนิดนึงหรือว่าถ้าเล่นแล้วไม่คิดก็เล่นได้เช่นกันเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่คอนเทนต์ end game เขาจะต้องคิดวิธีการเล่นตัวนี้ให้ได้นั่นเองแล้วกันนะครับนี่คืออัปเดต ยี่สิบ นะครับทั้งหมดทุกตัวละครที่อยู่ณตรงนี้นะครับก็มีใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างยังไงตัวไหนเก่งไม่เก่งยังไงนะครับหรือว่าคุณจะให้เป็นลุงเอเก่งที่สุดในเกมเลยก็ได้หรือว่าจะให้เป็นตัวเอ่ออะไรตัวที่เก่งที่สุดในเกมก็ได้แล้วแต่สุดท้ายแล้วอันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับใครที่มองแตกต่างก็สามารถมองต่างได้เช่นกันนะครับก็ตามนั้นถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับก็อย่าลืมวางถุงกาวในมือลงด้วยนะครับแล้วก็ไปทดลองกันเอาเองดูนะครับนี่เป็นทั้งหมดที่ผมทดลองมามันได้ประมาณนี้นั่นเองแล้วกันนะครับขอให้โชคดีกับอัปเดต ยี่สิบ แล้วก็มีทุกตัวละครที่เล่นนะครับโชคดีครับเจอกันในอัปเดต ยี่สิบเอ็ด นะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปครับผมสวัสดีครับ